ครับ วันนี้เราจะมา <coughs> พูดถึงประโยชน์ของ ขี้ไก่แกบกับขี้วัวนะครับ ทุเรียนต้นนี้ อายุหนึ่งปีสี่เดือน ใส่ขี้วัวหนึ่งครั้ง ขี้ไก่แกบ สองครั้งนะครับ ภายในระยะเวลา หนึ่งปีสี่เดือน นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ใส่ขี้ไก่แกบกับขี้วัว ความสูงก็ ประมาณสองเมตรแล้วนะครับต้นนี้ แต่กิ่งข้างก็ ไม่ค่อยออกเท่าไหร่ นี่ก็อีกต้นหนึ่ง แตกยอดดีมากๆเลย และนี่ก็อีกหนึ่งต้น ที่ใส่ขี้ไก่แกบเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ไม่ใช่ทุเรียนอย่างเดียวนะครับ ที่ใส่ขี้ไก่แกบ อะโวคาโดก็ใส่นะครับ นี่ นี่ครับ เห็นแกบอยู่เลย งามจริงครับ ขี้ไก่แกบ ครับ ก็ได้คุยกันไปแล้วนะครับ เรื่อง ปุ๋ยเนาะ ปุ๋ยอินทรีย์ก็คือขี้ไก่แกบ มีข้อดีหลายอย่างนะครับ ขี้ไก่แกบ อยากให้ทุกคนน่ะ ลอง เปิดใจไม่ต้องกลัวเชื้อรานะครับ เราแค่ควบคุมเชื้อราดีๆ มันก็สามารถที่จะใช้กับต้นไม้เราได้นะครับ แต่ปัจจัยหลักๆเลยคือ เรื่องน้ำนะครับ ต่อให้ปุ๋ยเราดีขนาดไหน แต่ถ้าทุเรียนเราขาดน้ำ มันก็ไม่ได้ผลนะครับ ปัจจัยแรกเลยคือเรื่องน้ำนะครับ ขอฝากทุกคนไว้นะครับ สำหรับวันนี้ ก็ขอสวัสดีนะครับ